แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า ถ้าเหนื่อย นอนคืนเดียวก็หาย แต่ถ้าจนนอนกี่คืนก็ไม่หาย ดังนั้นถ้ายังมีลมหายใจ ยังไงก็ต้องไม่ยอมแพ้ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช่นเดิมนะครับ ช่วงเย็นๆก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ช่วงเช้าก็ได้โหลดไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตช่วงเย็นๆอีกคลิปหนึ่งเช่นกัน ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านประมาณ สิบ นาทีนะครับ ไม่เกินนี้อย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับ ผมก็เก็บถือว่าเก็บมานานนะครับ เป็นปีแล้ว <laughs> วันนี้ก็จึงขออนุญาตนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นมีดที่มีความสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ ฝักไม้ก็จะมีความแห้งนะครับ แม้แต่ละเส้นมีความสวยงามมากๆ เนี่ยชัดเจนนะครับ เมื่อเราได้ดูได้ชมได้พิจารณาแล้วถือว่าเป็นอีกเล่มนะครับที่ที่น่าเก็บนะครับ เป็นมีดยุคกลางนะครับ กลางกลางต้นนะครับ เป็นมีดของช่างสอนเลยเล่มนี้นะครับ นี่คราบไข่ความเป็นธรรมชาติต่างๆชัดเจนนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ นี่เป็นไม้เนื้อแข็ง ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่เป็นมีดที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างยาวนาน สภาพมีความสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าการเก็บทุกอย่างดีมากๆนะครับ เนี่ยเก่าในเก่านอก รูปทรงต่างๆ ถือว่าเป็นเล่มที่มีความสวยงามนะครับ เนี่ยคลาสสิกมากๆเลยนะครับ แม้แต่ละเส้นถือว่าละเอียดนะครับ เพราะว่าลักษณะแหมอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเป็นแหมที่ทางร้านเงินร้านทองแถวพระพยุหคีรีนะครับ ที่ได้ทำถวายให้กับหลวงพ่อนะครับ นี่โดยเฉพาะเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่สั่งทำพิเศษนะครับเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมีความสวยงามละเอียดมากๆนะครับ ช่างแหม ช่างไม้ ช่างเข้ามีดต่างๆถือว่าชัดเจนนะครับ เนี่ยก็เป็นลักษณะภายนอกของมีดโดยคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูส่วนของใบมีดเลยดีกว่านะครับ โลหะหรือว่าเหล็กมีความแห้งมากๆนะครับ คราบไข่ต่างๆชัดเจนนะครับนี่แหละ เหล็กจะไม่มีความสดนะครับ มีความแข็งแรงชัดเจนนะครับนี่แหละเหล็กหรือว่าโลหะดีบุกโบราณนะครับเดิมๆทุกอย่างเลย ร่องเลือดก็ เซาะเป็นคลื่นๆนะครับกระดูกงูก็เรียงกันสวยงาม กระหนกดอกไม้นะครับตรงปลายมีด เนี่ยคราบไข่ต่างๆดูง่ายนะครับ ศิลปะการตีมีดของช่างสอนนะครับเป็นเสมาใบโพเต็มใบแล้วก็เป็นเสมาใบโพยุคต้นของช่างสอนนะครับ เนี่ยดูง่าย นะครับ กันมีดก็ แห้งเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน เล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นนาคและเงิน นะครับ สวยงาม งาก็จะมีความแห้งนะครับฉ่ำเป็นน้ำผึ้งเลย ไฮไลท์มีดเล่มนี้อยู่ที่ด้ามนะครับ ทำไมจึงบอกว่า ไฮไลท์อยู่ที่ด้ามนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับนี่มีการเขาเรียกว่า บรรจุ ตะกรุดมหาสะท้อนนะครับสามดอกด้วยกันเลย นะครับเฉพาะตะกรุดของหลวงพ่อเดิมก็ ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วนะครับแต่ เมื่อนำมาประกบกับ งาช้างซึ่ง นำมาทำด้ามมีดนะครับถือว่า มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเพราะว่า งาช้างก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตะกรุดก็ถือว่าได้รับการปลุกเสก จาก พลังจิตที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เมื่อนำมาประกอบกันแล้วถือว่าเป็น ที่สุดของที่สุดนะครับ ลักษณะมีดอย่างนี้นะครับก็ต้องถือว่า สั่งทำเป็นกรณีพิเศษนะครับ การแตกลายงาต่างๆเห็นชัดเจน นะครับ ดูง่ายนะครับ พี่น้องท่านใดที่มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับก็ ลองตัดสินใจดูนะครับ หลังจาก ทำคลิปเสร็จนะครับ ก็ทักเข้ามาที่หลังไมค์ก็ได้นะครับพูดคุยกันนะครับต้องการอย่างไร ข้อมูลอย่างไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้นะครับ ก็เป็นมีดขนาดความยาวเจ็ดนิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ เป็นมีดเล็กๆเหมาะในการพกพา นะครับใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนก็ถือว่าจะสะดวกมากๆนะครับ เนี่ยนะครับตามที่ ทุกท่านได้ชมได้มองได้เห็นนะครับ ผมก็พยายามปรับมุมกล้อง ให้ชัดเจนให้เด่นให้มากที่สุดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ พี่น้องท่านใดต้องการที่จะ โทรโดยตรงก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องนะครับแถว จังหวัดปทุมนะครับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหลักเลยที่ผมอยู่ นะครับแถวตรงข้ามหน้าธรรมศาสตร์ พี่น้องท่านใดที่อยู่โซน ของภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออก นะครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางเลยก็จะสะดวกนะครับ เผื่อท่านใดต้องการที่อยากจะ เข้ามาดูเข้ามาชม ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับก็ เรียนเชิญได้นะครับถือว่าจะสะดวกมากๆเลย นะครับ เพราะว่าแหล่งที่ผมอาศัยอยู่ก็ ถือว่ามาสะดวกนะครับเป็นเส้นหลัก ที่สัญจรไปมาง่ายนะครับ ขึ้นเหนือ ล่องใต้ ไปอีสานนะครับแล้วก็ภาคกลาง ถือว่าสะดวกนะครับก็ เรียนเชิญนะครับ นะครับก็มีโอกาสนำให้ทุกท่านได้ดู ได้ชมได้พิจารณากันนะครับ มีดที่ธรรมชาติดูง่ายเก่าในเก่านอกนะครับมีความคลาสสิกอย่างนี้ก็ นานๆจะได้พบได้เจอนะครับ เมื่อ ได้มาแล้วก็ถือว่าไม่พลาดโอกาสนะครับนำมาให้ ทุกท่านได้สัมผัสได้ชม บารมีของหลวงพ่อนะครับ นะครับนี่แหละคนเราเมื่อ เรามีความรักมีความศรัทธาต่อบารมีของครูบาอาจารย์แน่นอนนะครับ พุทธคุณ จากบารมีของครูบาอาจารย์ก็จะ ปกปักรักษาให้เรา ประสบแต่ความโชคดีนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ไปหลับต่างถิ่น ต่างพื้นที่นะครับที่เราไม่เคยไปนี่ก็ อธิษฐานจิต ขอขมา ต่อ แม่พระธรณีนะครับแล้วก็อธิษฐานจิต ใช้มีดหลวงพ่อ กรีดรอบที่หลับที่นอนนะครับนี่ก็จะทำให้เราหลับสบาย นะครับ ป้องกัน มนต์ดำคุณไสยนะครับ สิ่งลี้ลับต่างๆที่เรามองไม่เห็น นี่แหละมีดหลวงพ่อเขาเรียกว่า ป้องกันและแก้ไข เหตุที่ยังไม่เกิดขึ้นในในอนาคตและเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานหรือว่าเบญจภาคีนะครับที่โด่งดัง มากๆนะครับถ้ากล่าวถึงมีดของหลวงพ่อเดิมแล้ว นะครับ นี่แหละฉายานามของท่านเทพเจ้าแห่งเมืองซีแควร์นะครับเหมือนที่ผมบอก เทพ ที่ให้ความสุขให้ความเจริญกับ พี่น้องให้ความเจริญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มาอย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะวัดวาอาราม สถานศึกษาต่างๆนะครับ ถือว่า เป็นพระนักพัฒนานะครับเพราะว่าวัดที่หลวงพ่อท่านไปสร้างมา ภายในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง ไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าวัดนะครับถือว่าเยอะมากๆเลย ตามลำพังเราสร้างวัด เพียงวัดเดียวกว่าจะเสร็จกว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ต้อง ใช้ระยะเวลาเป็นสิบสิบปีนะครับแต่นี้ด้วยบารมีของหลวงพ่อ นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้ที่ ผมก็ได้มีโอกาสนำวัตถุมงคล มีดเทพสตราในตำนานของหลวงพ่อเดิมนะครับมาให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาได้นะครับ ก็ถือว่าราคาแบ่งปันกันเอง มากๆนะครับถ้าให้ได้ผมก็ให้ นะครับแต่ก็ต้อง เนาะเพราะว่าแต่ละเล่มที่ผมไปหามาก็ต้องถือว่า ก่อนที่ผมจะนิมนต์ท่านมาก็ต้องตัดสินใจนะครับ ก็ ที่สำคัญต้องมีเงินด้วยจึงจะได้มานิมนต์ท่านมานะครับเพราะนั้นก็ลองลองทักเข้ามานะครับ มีราคาแบ่งปันในใจอะไรก็ลองมาคุยกันนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับสิบ สิบนาทีสิบนาทีกว่านะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ